ดูหมา
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย นี่ คุณครูโรงเรียนมัธยมพลคอครับ
หมาพี่อุ๋งอิงไม่เหมือนหมาของ
น้องอยากมาเบิ่งหมา
ดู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 
ย่างไปหาดุกดิก
ไม่เป็นเหตุปากปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs> เพิ่นเอิ้น เพิ่นเอิ้นดุกดิก
เรียกตามพี่อุ๋งอิงมาลูก เอาโอ้ยทำตามด้วยแล้วลูกทำตามด้วยแล้วลูก
<laughs> ดุกดิกมากมากได้เห็นเด็กน้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังมด ระวังมด มีมด มีมด
วิ อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์หยังนี่จ้ะ
เฟรนช์ครับ เฟรนช์บูลด็อก
บูลด็อก ว้าวจะจับเหมือนที่อุ๋งอิงมาเลย
ไปจับตัวเล็กดีกว่า
ไปดูตัวเล็กดีกว่าไปดูตัวเล็กกับตัวใหญ่
ไปดูลาบราดอร์ดีกว่า
เรามาดู
ลาบราดอร์ ลาบราดอร์กินข้าว
พ่อแม่สวัสดีค่ะก็จะไปเบิ่งหมาเนี่ย ไปเบิ่งหมา
ทิทิ อุ้ย แม่กินข้าวลูกกินนม
ลูกดิ๊กโอ้
นี่
ย คือขาวเนี่ย
ยังเหลือครบเจ็ดตัวเลยปะ
มันคือขาวเนี่ย
โอ้ยก็ขาวแล้วเนาะ มันใหญ่ขึ้นมันก็ระบบขับถ่ายมันก็เพิ่มขึ้นไง มันก็กินหลายขึ้น เหี่ยวดู๋ขึ้น ขี้ดู๋ขึ้นจั่งซี้นะ
ยามเห็นแล้วอ่ะ จับมันอาบน้ำ
<laughs> ยามมื้อแลงก็สิเอาออกไป เอากรงไปพู้น ให้มันออกไปอยู่ในป่าหญ้าเล่นดิน
เอาไปเออมัน ขาวไปมองผู้
เห็นบ่ แป๊บเดียวก็เหี่ยว
อืม
กินแล้วก็เหี่ยว เหี่ยวออกก็หิว หิวแล้วก็กินอีก
จะเลี้ยงคนเดียวหมดเลยบอกเจ็ดตัว
ตอนนี้ของว่านเสียของอยู่จ้ะ
เอฟ ซี รออยู่ มื้อใดสิเปิดจอง
อืม
เอฟ ซี รอ ตอนนี้รอครับ
โอ้สงสัยอะไร
รอว่า มื้อใดน้อเพิ่นสิเปิดให้จอง
แรงมันออกไปข้างนอก
อืม ยามมื้อแลงก็เอาออกไปเล่น
ฝนบ่ตกหรอก
หาเอาไปไว้ในป่าหญ้านี่ หน้าบ้าน เอากรงขังไว้
ผมไม่ได้ค่ะน้องเลี้ยงโตก่อน
ดีดีครับ ตอนนี้ดีดีกำลังกินข้าวนะครับ เพิ่มสารอาหารบำรุงร่างกาย จะได้มีน้ำนมให้ลูกครับ ครับ ดีๆนะครับ นี่คือลูกๆของเขาครับ กินอิ่มเบิงพุงกลาง โอ้ยเบิงพุงแต่ละโตครับ พุงกลางแล้วก็นอนครับบาดนี้ คักขนาด แต่ละตัว มื้อนี้บรรยากาศบ่มีแดดครับพี่น้อง แต่ว่าอ้าวนะครับ แดดบ่มีแต่ว่าก็บ่มีลม อากาศอ้าว อึมครึมนะครับ ถ้าสิบอกว่าอากาศอึมครึมก็ได้นะครับมื้อนี้ เป็นบรรยากาศที่ มื้อนี้จะไปธุระอยู่ครับพี่น้องว่าจะไป พรุ่งนี้นะครับ มีสอบใบขับขี่ บ่าวโทนยังบ่ทันได้สอบใบขับขี่เลยพี่น้อง มื้ออื่นต้องไปสอบใบขับขี่ครับ สิผ่านหรือบ่ผ่านก็ยังบ่ฮู้เลยนะครับ ข้อสอบสิออกแบบใดลักษณะใดต้องไปอบรมครับ มื้ออื่นเป็นมื้ออบรมนะครับ วันที่ยี่สิบหกอบรม วันที่ยี่สิบเจ็ดสอบนะครับ ถ้าเกิดว่าอบรมผ่าน อบรมผ่านก็จะได้สอบแบบ ไอ้อบรมแล้วนะครับ จะได้สอบแบบ ขอก้า หรือว่าสอบ ทฤษฎี ถ้าทฤษฎีผ่านนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดวันอังคารจะไปสอบภาคปฏิบัตินะครับ เพื่อที่จะ ถ้าผ่านทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติเราจั่งค่อยสิได้ ใบขับขี่นะครับ อ่ะ ถ้ามีใบขับขี่แล้วก็จะไป หันมานี่มันก็จะได้สะดวกสบายนะครับพี่น้อง ตอนนี้คือรถมีพร้อมทุกอย่าง เหลือแต่คนครับ ขาดใบขับขี่นะครับ ส่วน มื้อนี้ว่าจะไปขอใบรับรองแพทย์นะครับ เนื่องจากว่า ไปสอบใบขับขี่เพิ่นให้ใส่ใบรับรองแพทย์นำนะครับ ก็เลยว่าจะไปขอใบรับรองแพทย์ก่อน สิได้ มี เอฟ ซี นะครับ เพิ่นโอนเงินมาให้ซื้อหญ้าเทียมนะครับ เพื่อที่จะมาปูในพื้น ให้น้องๆนะครับ ปูพื้นให้น้องๆ เป็นหญ้าเทียมนะ เดี๋ยวบ่าวโทนจะไปเบิ่งว่าในศรีสะเกษร้านใดขายหญ้าเทียมนะครับ แล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นำครับพี่น้องก็ ต้องเบิ่งครับว่า ส่วนใหญ่นะครับร้านค้าส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยเปิดหรอกครับวันอาทิตย์ เดี๋ยวจั่งใดก็สิได้อิหยังแหน่หรือบ่ได้จั่งใดก็ค่อย สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ อัปเดต เรื่องราวต่างๆ สถานการณ์ต่างๆ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามได้รับชมกัน อ่ะ นี่พี่น้อง โดกินข้าวในกุถังเลยเด้ พี่โดนี่ บ่ได้กินธรรมดาได้กินในถังเลยเด้ข้าว เบิ่ง หืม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 มีขู่มีขู่เพิ่นคือสิแนมบ่เห็นมาขู่ไผน้อเพิ่นสิว่าติเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขู่แม่นบ่หืมขู่แม่นบ่หืมเพิ่นกินจนสิหมดแล้วมาขู่เฮาเสยนี่มันต้องมาดูไอ้หมูไอ้หมูอ้วนไอ้หมูอ้วนทำไมไม่กินข้าวล่ะไอ้หมูอ้วนเอาให้บุญหลอดกินก่อนนะพูนบุญหลอดกินจนเกลี้ยงแล้วไอ้บุญหลอดกินก่อนนะเขาเนี่ยฮะให้บุญหลอดกินบ่หึเฮ็ดหน้างอนเด้ไอ้บุญหลอดเนาะไอ้บุญหลอดเนาะหมูบ่กินแม่นบ่บ่กินแม่นบ่บุญหลอดกินข้าวหมูเลยไปปุ่นหมูบ่กินปุ่นไปปุ่นไปกินข้าวน้องหมูปุ่นหมูอ้วนดุกดิกนะครับกินแล้วก็นอนตามสไตล์ของหมาที่นี่นะครับกินแล้วก็นอนครับต้นลืมผัวครับกินกับก้อยเอาไว้กินกับป่นกับก้อยกับลาบนะครับนี่ต้นลืมผัวเอ้าบักบักยมมีหน่วยเสยไหมป๊าดเพิ่งเห็นหน่วยบักยมไหมว่าแม่นมันเป็นบักยมผูพี่น้องเบิ่งติล่ะโอ้ยออกหน่วยจนใหญ่ไหมพูนได้แก้เปรี้ยวปากครับได้แก้เปรี้ยวปากแล้วแก้เปรี้ยวปากอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสกอนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ